อ้าว
เหี้ยฝรั่งโคตรตาดี
มันมันร้องผมมันร้องผม aimbot ด้วยมันร้องผม aimbot ด้วย
I'm Batman.
ตั้งใจเรามันทีหนึ่งเรายังมองไม่เห็นมันอ่ะ
โหไม่ตายอ่ะ ควยสัตว์มาโคชื่อกูควยอะไรไม่ได้แม่เย็ด ยิงเนี่ย
ตายหมด
เต็น
แตก
อ้าวไอ้มอสยิงใครแกนะ
บนตึกฝั่ง
เคยลงแต่ อี ยู เนอะแม่งโหดๆกันทั้งนั้นเลย
พึ่งไว้ไว้จะไอประมาณ
โอ้โนยิงกูดังฉุบเลย
หาอยู่มองหาอยู่
หาไม่เจอแล้ว
มันอยู่ลานจอดรถแล้ว
มันหลบเอานั่นน่ะลานจอดรถเห็นนะนั่นน่ะ
ไอ้ตาทินไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้จวงดิวตี้กูขอไอ้สัตว์ ตายตายหนึ่ง
อีกตัวนึง
โอ้ตายสอง
กระโดดแล้วกระโดด
ตาย
M M I A W ตาย สัตว์เอ้ย
จ้าเอดับอยู่หน้ามึงอะ เอดับอยู่หน้ามึงไงมอสเล็งกูแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ตายอะผมยิงมันโดนเป็นสิบนัดเลยนะพี่เลือดมันเหลือเจ็ดสิบห้า
แตกหนึ่ง
วะ
โอ้ย โยได้ สปายมันจะฟักเกอร์ สปายมันจะฟักเกอร์ สปายมันจะฟักเกอร์เออ แตกแตกเท่าไหร่วะแตกตัวเดียวเองเหรอวะ
คนนู้น
ครับตีหน้าหมอย นี่ตัดมอสหน้าเราไว้
โอ้แม็กหนีเหอะมึงอะ
กูรอเหี้ยตัดวิ่งหนีดิครับรอกูเนี่ย
แตกสองแตกสองแตกสอง
โอ้อะไรวะเนี่ยเออ
โอ้ตายเลยเงี้ยเอ้ยแตกไปสองแล้วอะ
พี่อุ้ม
ทำไมอ่ะ
ไอ้มอสมึงอยู่งั้นนะก่อนหนึ่งครับ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง โอ้เลือดมันเหลือสองเปอร์เซ็นต์เองอะ
อยู่ในพุ่มอ่ะหมดโปรยังวะ
ที่เสียต่อมา
ตาย
เฮ้ย ไกลเลยต้นไม้ต้นไม้
ตาย
ตายหนึ่ง
เหี้ยบอกเลย
โอ้มันดันมาถึงหน้ากูแล้วเนี่ยแม็ก โอ้ดันมาสองตัวด้วย
ได้มาจากฝั่งไหนอะ
แตกอีกหนึ่ง
ตรงหน้าผมก็ได้
มึงตายเถอะเพื่อนตายเถอะเออไอ้เหี้ยถึงไปไหนเนี่ย
ลงไปแล้วอะ
อันนี้ไม่ใช่ไมค์ผมว่าเสียงแชทอะ
อ่านั่นแหละมันมัน
ไม่ใช่เมื่อกี้ โอ้ยเหี้ยแป๊บเดียวตาย
ตายสัส
แต่เงียบจังเลยวะ เฮ้ยเงียบแล้ว
มันตั้งบังเกอร์ไอ้มอส
อ่าโยได้
มันเหลือแปดสิบห้ามึงดูไอ้มอสโดนไปขนาดนั้นเลือดเหลือแปดสิบห้า
แตกสอง
มันคืออะไรวะ อยู่เด็ดลงพวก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 
แตกอีกหนึ่ง ตาย
นี่มันมาชาร์จผมข้างหลังสองตัวแล้ว
โอ้ มอสคิวเดม
มอส
ผม
เกิดกับเพื่อนมึงอ่ะ
ใคร
ไม่รู้จัก
ไม่ชัด
<laughs> โอ้
มันอยู่ไหนละ
โอ้ โอ้
ยิงก่อนยิงก่อน
เอาเอเคลงมายิงแล้ว
ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ครับ
โยได้โยได้โยได้เออเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยยิงตายว่ะหลบหลังยิงแล้วยิงตายเลย โยได้
สบายเหมือนไม่ ได้ใส่
Fuck you die
สบายเหมือนไม่ได้ใส่
Come on อู้แม็กหน้ากูสองตัว เพิ่งสังเกตไอ้สัส
สไนปะวะบนเขาอะ
อืมเรียบร้อยแห้งกู
แม่แบงไม่เห็นกูไม่เห็นกู ก็ต้องยิงตัวหน้าก่อนเสร็จแล้วก็ต้องยิงตัวหลัง
อ้าว
เหี้ยฝรั่งโคตรตาดีเลย
มันมันล้อผมมันล้อผม aimbot ด้วยมันล้อผม aimbot ด้วย
สองคนกับพี่สาวนอนกลางคืนกลัว
พี่ก็เล่นอยู่สองคน
ก็มาเล่นกับผมดิ
มันมัน
อ่าเดี๋ยวไปมัน
บ้านมันหลังใหญ่แล้วมันติดกับป่าด้วย
ผมเข้าเซิร์ฟธรรมดาได้แล้วอยู่ ยู เอส เก้ามาเลย
แล้วทีนี้ ลูกชายก็ ขึ้นมาแล้วกลางวัน
Come on come on
ลูกชายก็นั่งเล่น อยู่ แกก็มาเหมือนเดิม แกก็มาเหมือนเดิมแล้วลูกชายบอกว่าไอ้แม่อย่าไปเปิดประตูให้แกนะลูกชายพูดลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วนะ แม่อย่าไปเปิดประตูให้ แกนะลูกชายบอกงี้
Let's go let's go
บอกแม่ไม่เปิดหรอก สักแป๊บหนึ่งโผล่หลังบ้านเหมือนเดิมลูกชายตกตะลึงเลยลูกชายวิ่ง
Come on come on man
ลูกชาย วิ่ง
Come on
แล้วทำให้เราตกใจ
Come on Come on Come on
แล้วพอถึงกลางคืนเราก็
มันหายไปไหม